คนที่เรียกร้องกูว่า ทำช่อง YouTube สิ ใช่ กูทำแล้วและเลียวสัสๆเลยด้วย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในการทำคลิปลง YouTube ของเราเว้ย แต่ ก็คือปกติเราจะเป็นคนที่ชอบรีวิวของกินอะลงใน Story IG มันก็มีข้อเรียกร้องมาเยอะมาก เอ้ยทำลง YouTube เลย ถ้างั้นน่ะก็ได้ดิ ก็ทำลง YouTube ก็ได้ แต่ทีเนี้ยช่วงนี้มันโควิดอะเนาะ เราก็ค่อนข้างที่จะออกไปนั่งตามร้านอะมันยาก มันไม่สามารถนั่งได้ เพราะฉะนั้น ซีรีส์แรกที่เราจะทำเกี่ยวกับของกินก็คือ อาหารเซเว่นจ้า อาหารเซเว่นมีอะไรดี ประมาณนั้น โอเคปะ ของกินเซเว่นจ้ะ มาเริ่มกันที่ อย่างแรก เรามาเริ่มที่ตัวนี้กันเลยก็คือเจ้าโตเกียวทรงเครื่องไส้กรอกไก่ผสมหมูสับนะจ๊ะ โยดาอย่ายุ่งสิ ก็คือว่าเราไปเซเว่นแล้วทีเนี้ยเราก็หิวใช่ป่ะเราก็หันไปเห็นเนี่ยเราเพิ่งเคยเห็นโตเกียวทรงเครื่องครั้งแรกในเซเว่นเราก็จะเอามาเวฟแล้วก็ลองกินกันนะจ๊ะเขาว่าไส้แน่นเต็มคำแต่จะอร่อยไหมเดี๋ยวเรามาลองกัน ตาดา โยดา มองหน้าดิ ถุงมือไอ้อ้วน อันนี้นะไมโครเวฟเราอะกำลังไฟมันต่ำกว่า 1,300 วัตต์ใช่ปะเราก็จะใช้เวลาเวฟทั้งหมด 20 วิก็ประมาณนั้นโอเค เดี๋ยวเวฟเสร็จแล้วเรามาลองกันนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เจ้าโตเกียวของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมันก็จะนิ่มๆอะนะ มันจะไม่แบบไอ้โยดา มันจะไม่เหมือนตามร้านที่บางร้านก็คือทำกรอบใช่ปะแต่อันนี้มันก็เป็นของเวฟอะเนาะ เดี๋ยวลองกินกัน โอเคทุกคน คือกลิ่นมันหอมอะมันก็หอมประมาณนึงอะนะ ไม่ได้หอมแบบเวอร์อะไรขนาดนั้น แล้วมาลองกินกันเลย อร่อยทุกคน ดูได้ดูไส้กรอกก็คือชิ้นใหญ่ แล้วก็หมูสับก็เยอะพอสมควร ไม่มากไปก็ไม่น้อยไปนะ แต่ว่า มันจะชอบทะลุตรงตูดลงไปในเนี้ย เห็นปะ ส่วนตัวก็ว่ามันอร่อย มันก็เหมือน เวลาที่เราไปกินตามร้าน โตเกียวเลยอะ แต่ว่าเราแค่จะไม่ได้แป้งกรอบเหมือนบางร้านเท่านั้นเอง ก็ดีค่ะ ซื้อมากินก็ดีนะ อร่อยไหม โอเค เขาเรียกว่าไงอะ แก้ความเลี่ยนการอยากกินโตเกียวของเราได้ แบบ อยากกินโตเกียวจังเลย แต่แถวนี้ไม่มีร้านโตเกียวเลยทำไงดี แต่มีเซเว่น ลองดูว่าเซเว่นมี ขายหรือเปล่า ได้อยู่ แต่ไม่ได้แบบคืออะไรขนาดนั้นนะเนาะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมากินอะไรกัน เป็นการถ่ายคลิปที่เลียวมากเลยแม้แต่แมวเนี่ยวุ่นวายเก่ง